สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะอยู่ผม Small คลิปนี้เดี๋ยวจะมาดูตำแหน่ง top lane กันนะเกมนี้เป็น Garen top lane เจอกับเกวนที่ top lane นะ Garen นะเจอกับเกวนส่วนตัวผมคิดว่าน่าจะสู้ได้นะเพราะว่ามันเป็นตัวที่คุกวงในอ่ะแล้วเกวนแบบ skill W มันช่วยอะไรไม่ได้อ่ะ Garen นะเวลหนึ่งอ่ะ E มาก่อนนะปั่นใส่เกวนไปฮะ trade กันไปโอ้เกมนี้เป็น Garen สายดุดันนะเพราะว่าเอาเป็น con มาน่าจะเล่นสายแบบตีไวอ่ะcrit ตีไวก็เป็นแชมเปี้ยนที่เหมาะสำหรับผู้เล่นใหม่นะ Garen เนี่ยคือตัวมันไม่มีอะไรอะเนี่ยเข้าไปปั่นนะ <laughs> เกมนี้ฮะ Garen เอาเป็น Ignite มานะส่วนเกวนเอาเป็น teleport มาฮะก็น่าสนใจฮะดัน2 wave เสร็จเดินมาปักวอร์ดนะ การเริ่มฝั่งบนนะน่าจะรอดจากการ gank ไปได้ฮะ Garen นะก็ regen เลือดขึ้นมานะจาก passive อะ แล้วก็สับใส่เกวนไปพร้อมกับ E ปั่นใส่นะ <laughs> เกวนไร้ทางต่อต้านเลยฮะ trade ไม่เข้าเลยแล้วพอมัน trade แล้วมันหยุดเนี่ย Garen มันก็ regen เลือดกลับขึ้นมาเกมนี้เอาเป็น Doran Shield มาด้วยสบายเลย โอ้โห Ignite cancel recall เลยอะจะได้เหรอ มีสิทธิ์นะเพราะว่าเกวนไม่มีแฟดฮะ ลองดูว่ากด Q ว่าปลายปั่นใส่กด E แล้วแฟดหรือเปล่าอู้กด skill W ได้เกาะขึ้นมา ว้าว Ignite อะ cancel recall เกวนนะแล้วก็เข้าไปได้เขาว่าเพราะว่าเขาไม่มีแฟลชนะชิลเลยเมื่อกี้นี้ อาจจะต้องบ้าพลังหน่อยนะสำหรับการเล่นนะเล่นแบบล็อกๆหน่อย มันจะไปยากเรื่อง teamfight แหละแต่ว่าส่วนใหญ่ Garen ก็จะไม่ค่อยเข้า teamfight เนาะจะเล่นเลนข้างแล้วก็ space เอาเพราะว่ามันมี skill Q อะเร่ง move speed วิ่งหนีได้นะ กด Q อะปั่น minion ไป เดี๋ยวมาดูกันเกมนี้ว่าเขาจะเล่นยังไงช่วงกลางเกม teamfight นะว่าคนนี้น่าจะเป็น main Garen ผมว่า ก็ดันเลนใส่นะแล้วก็เดินมาหลังป้อมมาน่าจะมา trade กับเกวนนะปั่นไป ป้อมตีไปนะแต่ว่าเดี๋ยวเลือดก็เด้งกลับขึ้นมา มีเกรฟอะขึ้นมาที่ top lane นะน่าจะได้ครับเพราะตอนนี้ Garenเลเวล6เป็นที่เรียบร้อยแล้วตัดสินใจเข้าไปแทงเกฟกด smoke screen ให้ฮะแล้ว Garen กด ulti ใส่ไปต้องแฟดออกระยะป้อมก่อนนะเกฟยิงไม่ได้อะมันติดป้อมนะโอ้โหแล้วเกวนจังหวะนี้เอาเพจัดๆอะ ว้าว เลเวล6พอดีเลยนะ Garen ต้องหลบโอ้โอ้โอ้ โอ้โดน slow เอาไม่รอด ว้าว เป็นเกวนนะที่เล่นหลังป้อมนะแล้วก็เกมเนี่ยมันเป็นตัวที่แบบมันยิงไม่ได้ถ้ามันมีอะไรขวางอยู่อะ เกวนก็เลยรอดเลยฮะแล้วก็ได้ double kill คืนมานะแม่เจ้า เมื่อกี้คือได้สวยแล้วนะแต่ว่าเกวนน่าจะ outplay ก็เลยเรียบร้อยเลยเสียหายโดน double kill ไปนะจากตอนแรกที่ได้ solo kill เข้ามาเกวนฟื้นเลย แต่ว่าเรื่องของ CS ก็ยังตามอยู่นะ ส่วนตรงนี้พี่เกฟก็เข้าไป ป่วนๆพี่กากัสนะ ลองดูได้นะการได้เนี่ยมันไม่ได้เรื่องที่แย่ต่อให้ได้แล้วเราเสียเนี่ยมันก็ถือว่าได้ลองอ่ะเพราะว่า top lane เนี่ยยังไงก็เป็นเลนที่ต้องได้ ต้อง solo queue เขาให้ได้บ่อยๆนะเพื่อที่จะทำให้เขาแบบเสียเพจเสีย minion level ตามอะไรเงี้ยแล้วมันจะตบได้ยับยับ ถ้าเอามาฟาร์มแข่งกันเนี่ยคือน่าเบื่อมาก top lane เกวนนะตอนนี้เลเวลนำ Garen แล้วนะเราเล่นแบบไม่กลัวเลยฮะกด E ใส่ Garen นะ เกฟอยู่ใกล้ๆครับเกวนต้องระวังนิดนึงโอเคสับสายไปฮะ มาแล้วติดคอนไปที่เรียบร้อยเกฟโผล่มา Garen จุด ignite ใส่เกวนไปเกวนต้องตัดสินใจกด ulti แล้ววิ่งหนีก่อนนะแต่ว่า Garen ยังมี skill Q วะ วิ่งช้ามาก โอเค ไม่แย่ไม่แย่แต่ว่าจะโดนได้อีกหรือเปล่าว่า Garen มี ulti นะ เกมอะเดินวนแล้วก็เคลียร์วอร์ดไล่เกวนไปนะทำให้เกวนกลัวจะได้เสีย minion เกวนน่าเสีย minion เยอะมากๆนะเพราะว่าเกฟเนี่ยไปไล่ให้นะเคลียร์วอร์ดเคลียร์อะไรให้เกวนก็ต้องกลับบ้านเพราะว่าถ้าไม่กลับเนี่ยโดนได้แน่นอน นะอันนี้เสียหายมากๆแล้ว2-3 wave แล้วก็เสียป้อมด้วยฮะ แม่เจ้า แต่ถ้าเป็นจังหวะแบบนี้เนี่ยเราอาจจะยังไม่ต้องเอาป้อมก็ได้นะเราปล่อยให้แบบป้อมมัน deny minion ไปเรื่อยๆก่อนนะเราค่อยตีให้แตกตอนแบบ minion หมดแล้วอ่ะมันก็จะ deny wave ของเกวนได้เยอะอันนี้เหลือเยอะอยู่เลย wave แบบนั้นก็ทำได้ ช่ำเลยแบบนั้นเนี่ย เห็นปะ wave มันเหลือเยอะเกวนก็จะไม่เสียมาก อัพ skill E นำนะสำหรับ Garen นะผมเคยอัพ skill Q ก็ว่าทำไม Garen มันดูกากๆแบบอัพ skill Q นำนะสับแบบโป๊ะแล้วก็ damage ไม่มี ตรงนี้โซลกะไล่แซลใส่กากัดไปฮะ สลับเลนละ10 นาที9 นาที โซอี้มาเลนล่างอะแล้วก็ bot lane อยู่เลนกลาง เกมนี้ Garen น่าจะเล่นแบบเลนข้างเนาะ1-1กับเกวนเพราะว่าเขาไม่ได้เอาเป็น teleport มาซึ่ง Garen เนี่ยก็ไม่ค่อยเอา teleport มาหรอก เพราะว่าเอามาแล้วมันเล่นยากนะไอสับไปมาเลเวล9กับเลเวล8นะติดคอนเป็นที่เรียบร้อย Garen ไม่มี ignite นะอาจจะต้องระวังนิดนึงอะเกวนพยายามสู้แล้ว Garen ตัดใจกด ulti ใส่อะ โอเค เหตุชนะเกวนต้องเสียกด มุดมาแล้วฮะแล้วตัดสินใจกด skill Q ใส่ป้อมไปเดี๋ยวเกวนนะ โอ้โอ้แฟดออกไปฮะกด skill Q ปั่นโอเค solo queue <laughs> โคตรลอกเลยว่ะ เขา ping ใครดูหน่อย เกวนนะ ping กากัสนะเพราะว่ากากัสไม่ได้ขึ้นมาช่วยไม่ได้ขึ้นมาช่วยเกวนแล้วก็ซัดไปสุดเนี่ย1-4ละ เสียหายเลยตรงนี้ตรงป้อมเนี่ยเสียหายหนักเลยแล้วมีการ teleport ไปที่ bot lane นะเป็นพี่จอร์ดนะ teleport ลงไปโซกาวางใบใส่ตัวเองฮะแล้วก็ต้องหลบแฟดก่อนนะแฟดหลบฮะ เซริไล่ยิงอยู่มีกากัสมาด้วยนะโซกาอาจจะต้องตายอะนีล่าพยายามจะช่วยแต่ว่าช่วยไม่ได้กากัสตัดสินใจแฟดมาชนใส่นีล่าแล้วนีล่าต้องเกาะ minion หนีไปก่อนนะ หลบโอเคสวยงามอะ ตายหนึ่งถือว่าไม่แย่นะฝั่งตรงข้ามมากันถึง4คนนะ โซอีพยายามมาการป้อมนะส่วนทีมฝั่งสีแดงก็เล็งๆที่จะได้แล้วโซอีหลบ skill สวยงามมากๆนี้ลากเข้ามารวบโดนไป2ตัวฮะมีพี่ Garen มาแล้วนะ โอเคเป็นขี้อะ โอ้โห จะได้เขาฮะแต่ว่าเจอโซอี้กด skill R นะแล้วก็มัน space ได้นิดหนึ่งนะจนทำให้ทีมฝั่งตรงข้ามเนี่ยเข้ามันลึกเกินไปแล้วเขาปาหลับโดนเจสไปด้วยใช่ไหม damage หายเลยตรงนี้ สุดพีเกรฟอะขึ้นไปรับ wave ที่เลนบนอะ ขึ้นเลนเขาใช้ passive คุ้มอะเขา trade ใช่ไหมแล้วก็เดินออกมาเลือดมันเด้งขึ้นมาแล้วบวกกับ Doran Shield ด้วยคราวนี้สบายเลยก็ trade ได้เรื่อยๆแล้วก็จังหวะจุด Ignite Cancel Recall นี่คือเทพจัดนะ แบบรุ่นใหญ่เล่นกันโอเคนี่เซริ ติปักหัวไป Q cooldown 1วินาทีอะกด skill Q วิ่งไปเซริต้องวิ่งหนีการเล่นกด E ปั่นไปแต่ว่าเซริขึ้นบ้านพอดีอะแล้ว top lane ก็มีการบวกกันเหมือนกันนะ4คนนะ top lane โซอีหลุด position ไปหรือเปล่าว่าเกวนมียูมี่เกาะอยู่แล้วแพรวพราวจัดๆนะโอ้โหได้ shutdown มาฮะ ว้าว โอ้กากัดระวังนะ โอโซโลกะ หลุด position นะพยายามจะเข้าไปช่วยเพื่อนแต่ว่า ตัวเองโดนแทนนะ นีล่าเดินมา top lane ทีมฝั่งตรงข้ามพยายามจะได้พี่เก็บแล้วก็กากัดไอ้พุงอ้วนชนไปฮะ โดน chain CC จนตาย โอ้เกวน มาละพ่อใหญ่ Garen นะนีล่ารวบโดนไป2ตัวสวยงามจัดๆแล้วดู Garen นะไม่มีใครสนใจเลยนะกากัดรอดไปได้อะโอ้โหแล้วโซอี้แปะคิวคมจัดๆไอ้พุงอ้วนจะหนี โอเค อีกแล้วนะสำหรับทีมฝั่งสีแดงนะได้แล้วอยากจะไปต่อได้แล้วไม่อยากกลับนะ เสียหายอีกแล้วทีมฝั่งตรงข้ามเกิดแล้วมาใหม่อ่ะยังไม่กลับกันเลย ส่วนพี่ Garen ก็ อยากจะ solo queue เพราะตอนนี้มี ulti เป็นที่เรียบร้อยโอ้โหไม่ต้องกด ulti อะสับ Q ใส่ทีเดียวนิ่งไปเลย คือทีมฝั่งตรงข้ามเนี่ยเป็นตัวที่ต้องเข้ามาแบบกากาเจสเกวนอะไรเงี้ยมันต้องเข้ามาใช่ไหมแล้วมันโดนนีล่ากด ulti แบบรวบแล้วมันเสียจังหวะหลาย fight เลยฮะเสียหายตลอดส่วน top lane นะมีการบวกกันแล้วโซอี้ปาหลับใส่เกวนไปมีพ่อใหญ่ Garen โผล่ออกมาแล้วควงผิวใส่ไปเฮลิคอปเตอร์เฮลิคอปเตอร์ ไร้ทางต่อต้านแล้วสำหรับทีมฝั่งสีแดงนะระเบิดเร็วมากๆเกมนี้ ระเบิด2 fight ใหญ่ๆอะข้างล่างกับข้างบนเลย แล้ว Garen นะยืนในพุ่มไปเจอเซรีไล่ตีฟรีอยู่พยายามหันหลังวิ่งหนีแล้วตัดใจหันสวนโซลกาฮิวให้แล้วกากัดพุงอ้วนไม่โดนนะโอเคเซรียังรอดโซอี้ปาหลับใส่เจไปสวยงามจะจัดแล้ว skill Q แรงมาก กากัดกับยูมีอะ ไม่ค่อยโอเคนะที่จะไปต่อแบบนั้นนะ ทีมฝั่งสีฟ้าก็ออรัวๆฮะใช้ความได้เปรียบเรื่องของ item ที่ยังนำอยู่นะพยายามถ่ายป้อมพยายามเอา object ไปเรื่อยๆอะ ส่วนทีมฝั่งสีแดงเนี่ยก็ทำอะไรไม่ได้ก็คือต้องบวกสู้เหมือนเดิมแต่ว่าด้วยเรื่องของ item มันตามมันก็อาจจะทำให้บวกแล้วมันแพ้บ่อยอะ ถ้าทีมฝั่งสีฟ้าไม่พลาดจริงๆนะผมว่าน่าจะชนะ fight ไม่ได้นะน่าจะยากเกินไป มาที่เลนล่าง Garen นะเจอเกวนนะ มีกากัสอยู่ด้วยฮะ เราบางนะเราเล่นบิวนี้เราบางนะบางเฉียบเลยแต่ว่าแรงมากๆ เพราะนั้นต้องระวังอาจจะ 2-1 ไม่ค่อยได้ถ้า 2-1 อาจจะต้องหนี bot lane นะกากัสอะเลเวล9นะไล่ เลเวล12อะ ยืนในพุ่มแล้วสับไปโดนใบไม่สามารถใช้พุ่งอ้วนหนีได้แล้วจุด ignite สายไปอะกากัสหนีแต่ว่าไม่รอดแล้วโดนมือไฟไป แม่เจ้า โยนจัดนะสำหรับกากัสนะ ผมไม่แน่ใจนะว่าเขาไปตายตรงไหนอะเขาตายเยอะมากๆช่วงต้นเกม 1-4 อะแล้วมันระเบิดไปเลยไม่ได้ดูเลย น่าจะโดน เกฟกวนหรือเปล่ามาแล้วข้างล่าง 1-1 กัน อู้ Garen ตัดใจออกมาก่อนแล้วรอ skill อะ รอดไหม มีแฟดอยู่นะโอ้โหโซโลกะฮิวให้แล้ว dodge skill ของเกวนไปได้อะพร้อมกับมี heal ของโซโลกะมาช่วยนะ แม่เขารู้แชมเปี้ยนตัวเองนะว่าเข้าไป trade แบบ สุดๆไม่ได้อะเขาใช้ skill หมดแล้วเขาเดินออกมาก่อนอะแล้วค่อยเข้าไป trade ใหม่ฮะสวยงามจัดๆส่วนเลนกลางก็เหมือนเดิมอะ เซริตีฟรีอยู่นีล่าเข้าไปคุกวงในแล้วปิดเจสมาได้พร้อมกับโอ้โหแรงจังอะ กด skill Q อะเคี่ยนทีมฝั่งตรงข้ามแบบโอ้ หายไปเลยเมื่อกี้นี้2ตัว โอเคทีมฝั่งตรงข้ามน่าจะยอมเป็นที่เรียบร้อยฮะ แม่เกมนี้ ก็จบเป็นที่เรียบร้อยเกมนี้ทีมฝั่งสีแดงนี่คือไร้ทางต่อต้านเลยนะทีมฝั่งสีฟ้านี่คือ3เลนหลักเกิดหมดเลยฮะ top lane mid แล้วก็ carry นะก็เลยไร้ทางต่อต้านเลยส่วนพี่กากัดก็ช่วยอะไรไม่ได้ช่วยเกวนไม่ได้นั่นเองตอนที่เขาเสีย minion เยอะกากัดไม่ได้ช่วยก็เลยเรียบร้อยเลย top lane ระเบิดอีกเลนหนึ่ง คลิปนี้ก็ประมาณนี้ใครชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะส่วนใครมีคอมเมนต์อะไรคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ